เอาละค่ะ จากประเด็นนี้นะคะพอพูดกันถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มาต่อกันที่การประชุมสภาเมื่อวานนี้กลายมาเป็นประเด็นที่ในโซเชียลมีเดียพูดถึงกันมากเลยท่านผู้ชมคะนั่นก็คือการไม่เข้าประชุมค่ะการไม่เข้าประชุมนะคะของสสฝั่งธนพรรคก้าวไกลค่ะ ซึ่งสสฝั่งธนคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศปรากฏว่านะคะคนคนนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมสภาแต่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมสภานะคะท่านผู้ชมคะแต่มีการเซ็นชื่อเข้าประชุมค่ะรวมถึงในที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยที่สสคนนี้นะคะเป็นโฆษกเนี่ยก็ไม่ปรากฏตัวเช่นเดียวกัน และนะคะพอเขามาประชุมสภาแต่ปรากฏว่ามีการเซ็นชื่อเข้าประชุมเนี่ยคนก็เลยย้อนไปดู Twitter เก่าของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยนะคะซึ่งใน เพจ Facebook เป่าพุ้นจุนนี่เขาเอามาล้อเลียนเลยบอกว่าชอบคุณวิโรจน์เหมือนกับเป็นผู้มาก่อนการเวลาโรจน์เนี่ยด่าอะไรออกไปแล้วเนี่ยสุดท้ายมันมักจะวนกลับเข้าพรรคตัวเองเสมอเกือบทุกเรื่องค่ะ คุณวิโรจน์เคยโพสต์อะไรเอาไว้ เคยโพสต์เอาไว้ใน Twitter นะคะในวันที่2กันยายนไม่รู้ว่าปีอะไรล่ะนะคะก็โพสต์เอาไว้บอกว่าการประชุมสภาที่สิงคโปร์สสเข้าประชุมพร้อมเพรียงกันใส่แค่เสื้อเชิ้ตสุภาพก็เข้าประชุมได้ต่างจากประเทศไทยสสหลายคนเสียเวลาใส่สูทผูกไทมาสภาและมาสภาก็แค่เซ็นชื่อแล้วโดดประชุมไปไปมามาคำพูดนะคะคำพูดนี้ที่คุณวิโรจน์นะคะได้โพสต์เอาไว้ใน Twitter มันย้อนกลับมาที่พรรคก้าวไกลเองค่ะเพราะว่า ได้เกิดนะคะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่สส ฝั่งธนคนหนึ่งของพรรคก้าวไกลนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศทีมงานของตัวเองเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมประชุมสภาแต่ว่ามีการเซ็นชื่อเข้าประชุมค่ะโอ้โหเป็นที่โจทย์ขานกันมากเลยทีเดียวแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันในโซเชียลมีเดียอย่างมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมคะ อย่างวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้เลยมาตามกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชมคะที่เราพูดทิ้งค้างกันเอาไว้นะคะกับความเคลื่อนไหวของเพจ Facebook ดังนะคะอย่างวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเขาจะลงเอาไว้ค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับกรณีนะคะของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยที่เมื่อวานเข้าร่วมประชุมสภาไม่ได้เข้าร่วมประชุมสภาแต่ว่ามีการเซ็นชื่อเข้าประชุมเนี่ยจนกระทั่งมีคนเนี่ยโอ้โหกระทบกระเทียบไปถึงตัวของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะที่เคยโพสต์นะคะตำหนิสสที่มีพฤติกรรมเหล่านี้เอาไว้ว่ามาสภาแค่เซ็นชื่อแล้วโดดประชุมเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยนะคะ คำพูดประโยคนี้มันย้อนสอนกลับไปที่พรรคก้าวไกลด้วยกันเองและนะคะในเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะก็โพสต์เอาไว้ว่า ทุกคนคะหนูฝากถามพรรคก้าวไกลค่ะมีข่าวสสปูอัดแต่งตัวหล่อมาสภาเซ็นชื่อแต่ไม่เข้าประชุมสภาเหมาะสมหรือไม่คะและหน้าเพจก็หายไป5วันแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวของเพจดังอย่างวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรต่อประเด็นที่เกิดขึ้นนี้แหละ และนะคะวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขายังตั้งคำถามขึ้นมาอีกมากมายเลยทีเดียวว่าถ้าพรรคไม่ชี้แจงเนี่ยก็คิดได้ว่าพรรคพยายามปกปิดหรือว่าสมรู้ร่วมคิด เรื่องในพรรคตัวเองเนี่ยยังไม่เรียบร้อย ก้าวไกลจะไปยุ่งกับพรรคอื่นทำไม ฝากถึงพี่ปูอัดกับพี่ไอติมได้ไหมคะ โอ้นี่ละค่ะกลายเป็นประเด็นเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะและหมออ๋องค่ะ รองประธานปฏิพัฒน์เนี่ย ก็เคยโพสต์เอาไว้นะคะก็เคยโพสต์เอาไว้ เมื่อวานนี้สินะคะวันที่24เมื่อวันที่24นี่เองบอกว่าถ้าไม่ไลฟ์สดกรรมาธิการจะเกิดสิ่งเหล่านี้เช็คชื่อรับเบี้ยแต่ไม่ร่วมประชุมค่ะ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่กำลังเกิดขึ้นสำหรับสสพรรคก้าวไกลนี่แหละค่ะ ในเพจดังอย่างวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรท่านผู้ชม ปรากฏว่าเกิดความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นมาจนกระทั่งเดอะเมตาดีเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เลยว่า 50,000 ขอให้เลิกแฉเหรอ โดยวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะคะนำเอาภาพเช็คจำนวน 50,000 บาทค่ะ โดยบอกว่าทุกคนคะแหล่งข่าวฝากถามค่ะทางพรรคเห็นสลิปภาพนี้หรือยังมีชื่อบัญชีตามภาพโอนเงินให้กับผู้เสียหายหลังจากผู้เสียหายแจ้งออก แหล่งข่าวแจ้งว่าเป็นการชดเชยแต่จะให้ชดเชยทำไมเพราะผู้เสียหายแจ้งออกทันทีโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าตามกฎหมายแรงงานค่ะ แฮชแท็กความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมโอ้ยมีการ ให้เงินนะคะเพื่อยื่นหมูยื่นแมวแลกกับที่ตัวเองต้องการนั่นเองนะคะมีสลิป โชว์ให้เห็นชัดเจนเลยเรื่องของการโอนเงิน 50,000 บาทเนี่ยแหละค่ะ